คุณน่ะใบมะกรูดแม่เหมือนกันใบมะกรูดกับมะนาว ของแม่ผิดมาซะแล้วอันนี้ก็มะกรูด เอาร่วมกันไป คือห่อน คุณ แต่สิเป็นอีหน่อยน่ะเก็บให้กูวาน เอาบักกูดใบบักกูดไม่เนี่ยกินเนาะ แบ่งผีแตะไปเนี่ยกิน จะจัด ไม่ต้องกลัวที่บ้านไม่มีกินนะ ตอนนี้ ที่บ้านกลัวว่ากูไม่มีกินมากกว่า เอาปลามาอ้วน
ออกมาที่นั่น
คุณนะ โอ้ยเพิ่นก็ใส่เขาเนาะ
อ๋อกำลัง บันทึกวิดีโอไว้เนาะ
โอ้โห ตายเลย กูน่ะ แม่เหมือนกันเฮ็ดพร้อม เอามีดมาดู
เออ สมใจอยากแล้ว
มีดอยู่ใส่อ้วน
นั่นน่ะหลังหลังเครื่องซักผ้า
คุณน่ะ เอาเบิร์ดไว้เซ็ตส่งฟิต คุณน่ะเห็ดปลวกมีแต่เห็ดปลวกเลยอ้วนมันซ่อน ออนซอนคุณน่ะมีแต่เห็ดปลวกเลย ถุงมันคือหัววะอ้วน
อ่า
ถุงหนามันหัวแหม เขาสิใส่ส่องฟิตจังไดนี่ ถุงหนามันหัว
เอาเห็ดปวกนะครับเห็ดปวก
แม่ เหมือนกัน คุณน่ะ บ่ได้ไปหาก็ได้กินเด้อพี่น้อง
มันออกน้ำแข็งซื่อๆดอก
อันนี้เห็ด เห็ดเขาไข่จะเห็ดหยัง ร่วมกันไป อันนี้ก็ปลา
ปวกอันนี้ก็ปลา โอ้ปลานิ่
ปลาเป็นเอียบอันนี้ไว้หนึ่งมั้งนี่
อืมมาใส่ตู้เย็นไป
ก็เห็ดแบบหนึ่งเบิดเลยอ้วน ปลาขึ้นตัวหน่อยแต่ว่าสงสัยพอตึกบ่ได้ แน่ๆเลย อันนี้แบบทอดหรือเปล่า
วัด
โอ้โหตัวนี้ตัวอย่างใหญ่ได้ตัวเดียว หนึ่ง อ้วนมาแบกเข้าไป เร็วๆเอาไปใส่ตู้เย็นนะเร็ว